ถึงแม้ข้าจะไม่อยากยอมรับ แต่หัวสมองของข้าตอนนี้สับสนเหลือเกิน ความรู้สึกของมนุษย์ทำให้คนว้าวุ่นใจและขี้โมโห สิ่งเหล่านี้เป็นคำสาปของต้นไม้โลกด้วยหรือเปล่านะ พ่อท่าน นายดูอารมณ์ดีจังเลย คิดอะไรอยู่หรอ อะไร เมื่อกี้เจ้าอ่านข้อมูลไปยิ้มไป ตอนนี้ก็กำลังยิ้มอยู่ ฮะ ข้ายิ้มเหรอ นี่คือความรู้สึกของมนุษย์ แปลกประหลาดและยากจะต้านทาน บอกมาตามตรงเลยนะว่าข้าไม่ค่อยเข้าใจ ข้าว่าพระราชาทำแบบนี้โจ่งแจ้งไปนะ ทำไมเขาต้องใช้วิธีนี้ที่ไร้เหตุผลแบบนี้ด้วย มนุษย์ก็เป็นแบบนี้ชอบทำเรื่องไร้เหตุผล แต่บางครั้งมันก็ทำให้บรรลุเป้าหมายของตัวเองได้ เฮ้อตอนนี้พวกเราต้องรีบแก้ไขปัญหาโรคระบาด แต่ยังต้องขัดขวางไม่ให้พระราชาตามหาเศษจารึกคำทำนายเจอแล้ว เจอด้วย ถึงแม้พระราชาจะคืนสภาพจารึกทำนายได้สำเร็จ ข้าก็มีวิธีหยุดเขาได้ วิธีอะไร ไม่บอกก็ได้นะ ข้าเชื่อใจเจ้าอยู่แล้ว เจ้าเชื่อใจข้า อืม ช่างเถอะลำพังแค่อ่านข้อมูลพวกนี้ก็แก้ปัญหาไม่ได้หรอก พวกเราออกไปเดินดูข้างนอกดีกว่านะ ให้ข้าไปเถอะ มังกรไม่มีทางเจ็บป่วย แต่ถ้าเจ้าติดเชื้อโรคขึ้นมาจะเป็นยังไง เมื่อถึงตอนนั้นเจ้าต้องช่วยข้าอยู่แล้วใช่ไหม พอทัน อย่าขยับข้าจะไล่เวทรักษาให้เจ้า หัวใจเต้นเร็วมาก หรือจะเป็นพลังของเวทมนต์ ตอนที่เขาเป็นแมว ฉันเคยถูกลูบลูบหัว ฉันเคยลูบหัวเขา เคยตีก้นเขา และเคยบีบแขนเขา ฉันชอบแมวตัวนี้มาก แต่ตอนนี้ความรู้สึกกลับเปลี่ยนไป ขอขอบใจนะ เป็นอะไรไป ข้าไล่เวทมนต์ให้เจ้า มีอะไรไม่ถูกต้องกันหรือ ไม่มีก็แค่หัวใจข้าเต้นเร็วมาก เหมือนกำลังจะตาย เหมือนหัวใจข้าเต้นเร็วกว่าปกติเป็นสองเท่า เป็นเพราะพลังรักษาหรือ ในหัวข้าก็เต้นเร็วเหมือนกัน แต่ข้ารู้ว่าไม่ใช่เพราะเวทมนต์ ช่างเถอะ รีบไปกันเถอะ ส่งมือมาสิ บางทีเจ้าอาจจะมีเวทมนต์ที่แข็งแกร่งกว่าข้าก็ได้ ความรู้สึกที่ทำให้หัวใจเต้นเร็ว ส่งผ่านมาทางปลายนิ้วของเขา
พวกท่านต้องการพบผู้ป่วยโรคระบาด ไม่ได้เด็ดขาดพวกท่านเป็นแขกคนสำคัญหากติดเชื้อขึ้นมาจะทำยังไง
แต่พระราชาได้มอบหมายให้พวกเราแก้ปัญหาเรื่องโรคระบาดแล้วนะ ข้าต้องทำให้สุดความสามารถสิ
แบบนี้นี่เอง พวกเรามีสถานที่กักอสูรที่ กักตัวอสูรที่ป่วยอยู่ก็จริง แต่ที่นั่นอยู่ไกลจากเมืองหลวงมาก อยู่แถวแม่น้ำไลฮาร์ด
ชักช้าจะไม่ทันการ รีบไปเถอะ
ตกลง โปรดรอข้าเอาแผ่นกันหันออกมาเพื่อใช้ teleport ก่อนนะ แผ่นกันหันอะไรกัน เจ้าไม่เห็นหรือว่าข้าอยู่ตรงนี้ ทท่านมังกร ใช่แล้วด้วยพลังของท่านผู้ยิ่งใหญ่ การ teleport เป็นเรื่องที่ง่ายมาก ปิดตาแล้วจับข้าให้แน่นเตรียมตัวเดินทาง
อืม
งั้นข้าก็ปิดตาด้วย
กลิ่นหอมน้ำแข็งที่เยือกเย็นใจนี้เป็นกลิ่นของเขาหรือ พอทัน
สุดยอด สมเป็นมังกรผู้ยิ่งใหญ่จริงๆ เร็วกว่าใช้แผ่นกันหันอีก
เอ๊ะ เมื่อกี้ตอน teleport พอทันไม่ได้จับมือและครูนี่ ฉันคิดว่าทุกครั้งที่ teleport ต้องจับมือซะด้วยซะอีก ที่แท้ทำแบบนี้แค่กับฉัน
เจลอยไปถึงไหนเข้าแล้วล่ะ
เอ่อ ไปเถอะ ตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะมาคิดเรื่องไร้สาระ ต้องรีบแก้ปัญหาโรคระบาด หลังจากนั้นค่อย หลังจากนั้นค่อย อ่า ผู้จัดการกับความรู้สึกของตัวเอง นี่คือ คนป่วยเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ครับ ตอนนี้สถานการณ์รุนแรงมาก
ตอนที่อ่านในหนังสือไม่มี ไม่รู้สึกเลยว่าจะรุนแรงขนาดนี้ นับตั้งแต่ฉันทะลุมิติเข้ามา ถึงแม้จะรู้ว่ามันจะเกิดเรื่องยุ่งยากขึ้นไม่หยุด แต่ก็ยังใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ไม่เคยคิดเลยสักครั้งว่าจะมาเจอเรื่องแบบนี้ พอท่านจะมีวิธีช่วยพวกเขาไหม
ก็ไม่รู้แน่ชัดว่าเป็นโรคอะไร ก็ยากที่จะไล่เวทมนต์
แม้แต่มังกรที่ทำได้ทุกอย่างก็ไม่มีวิธีหรอ ถ้างั้นเรื่องนี้ถือว่ารุนแรงมากๆ ตอนนี้มีคนตายหรือเปล่า
ตอนนี้มีแล้วและหากยังควบคุมไม่ได้ยอดคนตายก็จะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว แอสทริน อย่าเข้าไปใกล้ระวังติดเชื้อ
ฉันจะช่วยพวกเขาได้ยังไง พระราชากระจายโรคระบาดได้ยังไง พอทัน เจ้ากำลังรักษาพวกเขาเหรอ
ข้าแค่ช่วยบรรเทาอาการให้พวกเขาทรมานน้อยเกิน แต่ถ้าอยากรักษาให้หายขาดก็ต้องหาสาเหตุให้เจอ
สุดท้ายเรื่องก็วกกลับมาที่จุดเริ่มต้นอยู่ดี ตกลงพวกเรามาช่วยกันตามหาสาเหตุกัน ข้าขอพบหมอของที่นี่ได้ไหม
ได้แน่นอน ข้าจะเรียกหมอมาเดี๋ยวนี้
คุณและคุณขยันจริงๆ เขากลัวข้าติดเชื้อโรค แต่ตัวเองกลับลุยเข้าไปอย่างไม่หวาดกลัว น่ารักจริง
ใคร
ๆ เอ๊ะ
เมื่อกี้เจ้าบอกว่าใครน่ารัก
เออ คือทำไงดี ถ้าเป็นเมื่อก่อนฉันคงพูดไปว่าเจ้าน่ารัก ได้เลยไม่คิดอะไร และอาจทำตาวิงให้เขาด้วยซ้ำ แต่ว่าตอนนี้ ตอนนี้กลับพูดไม่ออก
ท่านหญิงแอสทิน หมอมาแล้วครับ
เจ้าแน่ใจหรือไม่ว่าอาการเหล่านี้เกิดหลังจากคณะทูตของพระราชามาถึงที่นี่
ใช่ครับ ตรวจเจอโรคนี้ครั้งแรกที่หมู่บ้านโฟเรนแถวแม่น้ำไลฮาร์ด ที่นั่นเป็นสถานที่ที่คณะทูตพระราชาเดินผ่านคนที่ติดเชื้อบอกว่าคณะทูตของพระราชาเป็นคนแพร่เชื้อ คณะทูตของพระราชาเคยทิ้งหีบสีดำไว้ใบหนึ่ง มีอสูรจำนวนหนึ่งสัมผัสโดยไม่ทันตั้งตัว หลังจากทานอาหารเย็นมีคนจำนวนมากมาเกิดอาการปวดท้องหลังจากนั้นคนป่วยก็เริ่มมากขึ้นเรื่อยๆ โรคระบาดจึงเริ่มลุกลามตั้งแต่นั้นจนป้องกันไม่ทัน ตอนนี้เวทมนต์ใช้ไม่ได้ กินยาก็ช่วยไม่ได้ ไม่รู้ว่าควรทำยังไงดี
ทำไมต้องทำแบบนี้ พวกเขาน่าจะรู้ดีว่าการกระทำแบบนี้จะทำให้เกิดปัญหาระหว่างอาณาจักร
มนุษย์พวกนั้นไม่เคยเห็นอสูรอย่างเราอยู่ในสายตาไม่ใช่หรอ พวกเขาก็แค่เห็นพวกเราเป็นหมาก หรือไม่ก็เลี้ยงพวกเราเท่านั้น
พอทัน ข้าให้เจ้าส่งประวัติผู้ป่วยมา
อ๋อ <coughs> งั้นข้าไปดูอาการคนป่วยก่อน
ระวังตัวด้วยนะ อะไรกัน พอยื่นมาก็รีบส่งมือ มาให้ทันที น่ารักเหมือนน้องหมาเลย แค่ดูก็รู้ว่าพวกเขาใช้ความพยายามอย่างมากในการรวบรวมข้อมูล แต่ว่าขั้นตอนยังไม่สมบูรณ์ อาณาจักรอสูรไม่เคยมีประสบการณ์การรับมือภัยพิบัติ ปกติพวกเขาจะใช้เวทมนต์โบราณแก้ไขปัญหา เมื่อเวทมนต์แก้ไขไม่ได้ก็เริ่มทำตัวไม่ถูก เฮ้ย เรื่องที่น่าเสียใจก็คือพวกเขาไม่มีทีมฉุกเฉินสำหรับรับมือกับภัยพิบัติ
ท่านหญิงแอสทริน ท่านเปิดดูข้อมูลเหล่านี้จะมีประโยชน์อะไร พวกเราไม่สามารถหาเจอต้นเหตุของโรคได้จากมันเลยสักหน่อย
ข้อมูลในนี้มีปัญหา
อะไร มีปัญหาอะไร ชื่อ เพศ อายุ อาหารของผู้ป่วย หรือแม้แต่ความรุนแรงของอาการก็บันทึกไว้หมดแล้ว
ที่อยู่ของผู้ป่วยรวมถึงประวัติการพบเจอกันของผู้ป่วยใหม่และผู้ป่วยเดิมไม่ได้บันทึกเอาไว้เลย
แบบนี้นี่เอง สำหรับโรคระบาดการบันทึกประวัติการเดินทางและแพร่เชื้อเป็นสิ่งที่สำคัญมาก
ใช่ ปัจจัยที่เสี่ยงต่อการระบาดสำคัญมาก
ปัจจัยเสี่ยง
หมายถึงการตรวจสอบการระบาดไง ช่างเถอะไม่พูดเรื่องซับซ้อนกันแล้วกัน สรุปคือประวัติการป่วยเหล่านี้เป็นกระแสสำคัญที่ทำให้เรารู้ต้นตอของการระบาด
ข้าเข้าใจแล้ว นี่มันเป็นหน้าที่ของข้า ข้าจะจัดการให้ชัดเจนเอง ฉันก็ช่วยได้ ข้าจะไปถามคนป่วยเหล่านั้น แล้วก็บันทึกเอาไว้
เจ้าไม่เป็นอะไรหรอ เจ้าไม่กลัวติดเชื้อโรคหรือไง
ท่านหญิงแอสทริน ไม่ต้องห่วง ข้ากินยาเสริมความแกร่งของร่างกายแล้ว และยังมียังร่ายเวทมนต์ป้องกันเราด้วย
โอ้ พวกเจ้ามีเวทมนต์ประเภทป้องกันด้วยหรือ
ใช่ พอรู้ว่ามีโรคระบาดพระราชาก็สั่งให้นักเวทร่ายเวทมนต์ให้กับยามและหมอทั่วทั้งพระราชวัง นี่เป็นพระมหากรุณาธิคุณของพระราชา
แล้วทำไมร่ายเวทมนต์ให้กับคนในพระราชวังล่ะ ร่ายทั้งอาณาจักรเลยไม่ดีกว่าหรอ
แต่ยาและเวทมนต์เหล่านี้มีจำนวนมากจำกัด หากใช้เวทมนต์ของนักเวทจนหมด หรือพวกเขาติดโรคระบาดจนป่วยตาย ก็อาจจะเกิดปัญหาใหญ่ขึ้นได้ ถ้า แต่ถ้าเหตุการณ์รุนแรงจนเกิดแก้ไขไม่ได้ พวกเราก็จะพร้อมเสียสละ แต่ก่อนจะถึงวันนั้น หวังว่าท่านและมังกรที่ยิ่งใหญ่จะช่วยพวกเรา
อืม ข้ารู้แล้ว
งั้นพวกเราไปทำงานกันเถอะ
ถึงแม้เรื่องนี้ฉันจะไม่ได้เป็นคนก่อ แต่ฉันกับพระราชาก็เป็นมนุษย์เหมือนกัน จึงทำให้ฉันรู้สึกผิดอยู่นิดๆ ไม่ว่ายังไง ฉันจะนั่งดูอสูรที่บริสุทธิ์พวกนี้ต้องทุกข์ทรมานแบบนี้เฉยๆไม่ได้
แอสทริน
คนป่วยพวกนั้นเป็นยังไงบ้าง
สถานการณ์ไม่ค่อยดี มีบางคนที่อาจจะอยู่ไม่ถึงพรุ่งนี้
งั้นพวกเราต้องรีบลงมือทันที
ไม่ต้องรีบ ไม่ว่าเจ้าจะไปที่ใดข้าก็จะไปด้วย
ไปกับฉัน อย่าคิดอะไรสิ ตอนนี้ไม่ใช่เวลามาคิดถึงเรื่องพวกนี้ พอท่าน พวกเราอยู่ห่างๆกันหน่อยจะดีกว่านะ
เจ้าไม่ชอบอยู่กับข้าเหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่เรื่องนั้น ข้าหมายถึง
ข้าตรวจสอบแล้ว
เร็วจัง
ใช่ครับ ข้าทำงานเร็วมาก ท่านหญิงแอสทิน
เจ้าเก่งสุดๆไปเลย น่ารักจัง
ในคู่มือการรักษามีบันทึกไว้หมดแล้ว ทำไมท่านยังต้องวาดแผนบนภาพบนแผนที่อีก
ทำแบบนี้จะเห็นได้ชัดเจนขึ้นยังไงล่ะ อย่างเช่น เมื่อพวกเจ้าดูแผนที่นี้ จะเห็นว่าผู้ที่ติดเชื้อรายแรกติดเชื้อจากแม่น้ำไลฮาร์ด จำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นรอบๆตำแหน่งนี้ จากนั้นพอมีผู้ติดเชื้อจากการว่ายน้ำก็เริ่มขยายเพิ่มขึ้น เป็นสิ่งที่แปลกมาก
แปลกตรงไหนหรือ
พระราชาสามารถแพร่เชื้อโรคอย่างลับๆได้ แต่ทำไมเขาถึงทิ้งหลักฐานที่ชัดเจนไว้แบบนี้ อีกอย่างเขาก็รู้ว่าเจ้าและข้าต้องมีส่วนในเรื่องนี้จริงไหม
เขาต้องรู้ว่าดยุคฟาราเดย์กำลังทุ่มเทกับการพัฒนานิวเวิร์กและเจ้าก็สนใจเรื่องของอสูรมาก เพื่ออัญเชิญมังกรพระราชาได้ศึกษาและวิจัยลักษณะพิเศษของมังกรมาแล้ว
ถ้าอย่างนั้นเขาก็คงรู้ว่าพลังรักษาโรคระบาดของเจ้ามีขีดจำกัดใช่ไหม
เรื่องนี้ข้าไม่ปฏิเสธ เร็วมาก พระราชามนุษย์
ดังนั้นเขารู้ว่าหากปกปิดสาเหตุของโรคเจ้าก็จะทำอะไรไม่ได้ ด้วยสาเหตุนี้องครักษ์ในพระราชวังจึงไม่ติดเชื้อเลยสักคน
หม่อมฉันบอกแล้วไงว่าพวกเขาพวกเราถูกไล่เวทมนต์ป้องกันไว้แล้ว
แม้แต่มังกรยังไม่สามารถรักษาโรคระบาด แล้วพวกเจ้าจะแน่ใจได้ยังไงว่าจะมีพลังป้องกันไม่ให้คนติดเชื้อได้แม้แต่คนเดียว
เออ หม่อมฉันไม่เคยคิดปัญหานี้
ปกติพวกเขาพวกเขาและหมอที่ทางพระราชวังส่งมาทานข้าวกันที่ไหน
ก็ที่ศูนย์พิทักษ์อสูรของแต่ละพื้นที่ เพราะผู้ป่วยต้องมีคนดูแลตลอดเวลา เพื่อเป็นความปลอดภัย น้ำและอาหารของพวกเขาจะส่งมาจากพระราชวังทั้งหมด
ปัญหาอยู่ตรงนี้แหละ หมู่บ้านที่ติดเชื้อโรคอยู่ใกล้แม่น้ำไลฮาร์ด น้ำที่พวกเขาดื่มและใช้ล้างหน้าล้วนมาจากแม่น้ำใช่ไหม
ใช่ เพราะน้ำจากแม่น้ำไลฮาร์ดนั้นดีมาก พวกเขาใช้กันมาหลายปีแล้ว
เจ้าเข้าใจแล้วใช่ไหม
อืม มีตรงไหนที่ผิดปกติเหรอท่านมนุษย์
สรุปง่ายๆก็คือโรคที่ระบาดอยู่ตอนนี้ไม่ใช่โรคระบาด
ฮะ ถ้าไม่ใช่โรคระบาดแล้วเป็นอะไร
เจ้าดูแผนที่สิ ถ้าเป็นโรคระบาดก็ควรจะเริ่มระบาดจากหมู่บ้านแห่งนี้ เจ้าเห็นไหมว่าแนวโน้มการระบาดในตอนนี้เพิ่มขึ้นตามเส้นทางไหลของแม่น้ำ
ดังนั้นพวกเขาวางยาพิษในแม่น้ำ เพราะแบบนั้นคนที่ดื่มน้ำจากจากแม่น้ำก็เลยตายหมด ถึงแม้ตอนนี้จะยังไม่รู้ว่าเป็นพิษอะไร แต่พวกเราสามารถตรวจสอบน้ำในแม่น้ำดูก่อนได้ ข้ารู้ว่า เจ้าต้องไม่ทำให้ทุกคนผิดหวัง เจ้าเป็นมนุษย์ที่โดดเด่นที่สุด
ไม่ หากไม่มีเจ้าอยู่เคียงข้างข้า ข้าก็ทำไม่ได้
แอสทริน
พอทัน
ขอโทษครับ คือมียุงตัวหนึ่ง เอ่อ